สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ 14 มกราคม 2565 โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดัง มาแบบเน้นๆ 5 ข่าว ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจก็เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี และมั่นใจได้ คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้กับประเด็นควันหลงจากผลการแข่งขันเมื่อคืนที่ผ่านมา หลังทีมของเราเสมอกับทางอาร์เซนอล0-0 ในศึกคาราบาวคัพรอบตัดเชือกนัดแรก ทั้งที่ได้เปรียบตัวผู้เล่นหลังทางกรานิตชากาโดนใบแดงไล่ออกจากสนามตั้งแต่ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงของเกม แม้จะเป็นผลการแข่งขันที่น่าผิดหวัง แต่เยอร์เก้น คล็อปนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของเราก็ยังได้ออกมากระตุ้นลูกทีมว่านี่เพิ่งผ่านมาเพียงแค่ครึ่งทางเท่านั้น และพวกเขายังมีภารกิจที่ต้องทำกันต่อในเกมนัดที่ 2 ที่เอมิเรตส์สเตเดียม สำหรับสถานการณ์ของทีมเราก็อย่างที่ผมได้บอกไปแล้วนั่นแหละ ว่ามันไม่ใช่การหาข้ออ้าง มันเป็นการอธิบายตามหลักเหตุและผล เพราะเราต้องเปลี่ยนรายชื่อนักเตะในตอนคืนก่อนวันแข่งขันด้วยซ้ำ คล็อปกล่าว อันที่จริงแล้วผมชอบแนวทางการเล่นต้นเกมของเกมนัดนี้ ผมชอบสิ่งที่ได้เห็นในตอนต้นเกม เราเดินหน้าบุกและเราก็ทำมันได้ในช่วงเวลาที่เหมาะสมเสียด้วย นั่นคือสิ่งที่ผมชื่นชอบจากเกมนี้ เราสามารถเริ่มต้นเกมได้เหมือนอย่างที่เราต้องการแต่จากนั้นหลังจากที่นักเตะของพวกเขาถูกใบแดงไล่ออกจากสนามไป มันทำให้พวกเขาถอยกันลงไปลับลึก ซึ่งมันก็กลายมาเป็นงานยาก ยิ่งไปกว่านั้นเราต้องยอมรับกันเลยว่ามันมีการตัดสินใจที่ผิดพลาดเล็กๆน้อยๆ จนดูเหมือนว่าเราตกอยู่ภายใต้ความกดดัน ซึ่งที่จริงแล้วมันไม่สมเหตุสมผลเอาเสียเลย นี่คือตัวอย่างของสถานการณ์ที่คุณจะต้องเดินหน้าเพื่อคว้าชัยชนะ แต่ขณะที่คุณทำแบบนั้น คุณก็อาจจะเสียบางอย่างไป นั่นคือสิ่งที่เราเห็นได้จากครึ่งเวลาแรก เราพยายามเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆในครึ่งเวลาหลัง เราส่งเคอร์ติสโจนลงมาและสร้างความปั่นป่วนให้กับพวกเขาได้บ้าง ผมคิดว่าลูกทีมของผมทำได้ดีเลยนะ เราพยายามทำให้ได้แบบนั้นเช่นเดียวกันกับการขึ้นเกมทางกราบขวา แต่เราไม่ได้สร้างสรรค์โอกาสให้มากเพียงพอในการเล่นเจอกับทีมที่เหลือเพียงแค่10 คน ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันกินเวลายาวนานกี่นาที แต่นี่คือฟุตบอลถ้วย มันเป็นการแข่งขันกันแบบ 2 นัด และมันก็เป็นรอบตัดเชือก ดังนั้นเราเพิ่งผ่านไปเพียงแค่ครึ่งทาง และผลก็ยังเสมอกันอยู่0-0 แม้ว่าอาร์เซนอลอาจจะรู้สึกดีกว่า แต่ผมไม่คิดว่าการแข่งขันมันจบแล้วหรอกนะ เราจะเดินหน้าลุยกันต่อในวันพฤหัสบดีหน้า เมื่อฟังความคิดเห็นจากทางเยอร์เก้น คล็อปกันไปแล้ว ข่าวที่ 2 ของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ ขยับมาดูบทสัมภาษณ์ของทางฝั่งอาร์เซนอลกันบ้างดีกว่า ต่อผลการแข่งขันเมื่อคืนนี้ คนที่ออกมาแสดงความคิดเห็นในครั้งนี้ก็คือพอล เมอร์สัน อดีตดาวเตะระดับตำนานของเดอะกันสเนอร์ที่ในตอนนี้ได้ผันตัวมารับงานเป็นกูรูให้กับทาง Sky Sport ทั้งนี้เขาได้ฟันธงลงมาเลยว่าด้วยปัจจัยหลายอย่างทั้งโปรแกรมการแข่งขันที่รออยู่ ประกอบกับสภาพของทีมในปัจจุบันทำให้ลิเวอร์พูลน่าจะเป็นฝ่ายที่คว้าชัยชนะ และตีตั๋วผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในศึกคาราบาวคัพได้ บางทีผมคิดว่ามันยังคงจะเป็นลิเวอร์พูลที่สามารถจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้นะ นี่ผมพูดด้วยความสัตย์จริงเลย เมอร์สันกล่าว ทีมอาร์เซนอลในเวลานี้ดูไม่พร้อมเอามากๆเลยนะ พวกเขาไม่มีผู้เล่นในแผงมิดฟิลด์และมันก็คงเป็นเรื่องที่ยากมากๆ หากใครก็ตามหวังที่จะคว้าชัยชนะในเกมฟุตบอลได้ โดยขาดมิดฟิลด์ที่ดี หรืออยากจะชนะแบบสม่ำเสมอ ไม่เพียงเท่านั้น หากเรามองดูโปรแกรมการแข่งขันที่รอพวกเขาอยู่ในสัปดาห์นี้ มันจะเป็นสัปดาห์ที่ยากลำบากสำหรับพวกเขาเลยนะ เพราะพวกเขายังมีเกมกับท็อตแนมฮอสเปอร์อีกด้วย ผมเชื่อว่าอาร์เซนอลจะสามารถการันตีการจบ top four ได้ หากสามารถเอาชนะท็อตแนมในเกมสุดสัปดาห์นี้ แต่พวกเขาอาจจะต้องตัดสินใจเลือกว่าจะให้ความสำคัญกับการแข่งขันในรายการใด พวกเขาจะนั่งลงและหารือกันว่าเกมไหนที่มีความสำคัญมากกว่ากัน มันจะเป็นเกมในวันอาทิตย์นี้กับท็อตแนมหรือเกมวันพฤหัสบดีกับลิเวอร์พูล โดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่ามันจะเป็นเกมในวันอาทิตย์นี้นะ ไหนๆก็พูดถึงควันหลงจากผลการแข่งขันเมื่อคืนที่ผ่านมากันไปแล้วหลายข่าว ข่าวที่ 3 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาเจาะลึกผลงานของหนึ่งในนักเตะที่ทำได้อย่างน่าผิดหวังในเกมเมื่อคืนนี้กันบ้าง เขาคนนั้นก็คือเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์แบ็คขวาจอมบุกของเรานั่นเอง ซึ่งแม้ว่าเจ้าตัวจะคืนฟอร์มเก่งในการแข่งขันฤดูกาลนี้ แต่ก็ไม่ใช่ผลงานของเขาในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมา เมื่อมันมีการเปิดเผยตัวเลขในเชิงสถิติออกมา จะพบว่าเทรนต์เล่นผิดพลาดในหลายจังหวะ และเสียการครองบอลมากถึง 24 ครั้ง ตลอดการแข่งขันในเกมเมื่อวานนี้ ไม่เพียงเท่านั้นจุดเด่นที่ดีที่สุดของเขาซึ่งก็คือลูกครอสที่เทรนต์มักจะทำผลงานได้ดีอยู่เสมอก็แผลงฤทธิ์ไม่ออกในเกมนัดนี้หลังจากเจ้าตัวพยายามจะครอสบอลไปมากถึง9ครั้งแต่ไม่เข้าเป้าเลยแม้แต่หนเดียว นอกจากนี้ในส่วนของเกมรับเองเขาก็เจอทางกราเบรียลมาตินเนลลี่ของอาร์เซนอลเล่นงานจนอ่วมอรไทยหลังเทรนต์ไม่สามารถเอาชนะได้เลยในการดวลเดี่ยวตลอดทั้งเกม เช่นเดียวกันกับอีกหนึ่งสถิติที่น่าผิดหวังเป็นอย่างยิ่งโดยเฉพาะกับผู้เล่นในแนวรับเมื่อดาวเตะวัย 23 ปีไม่มีการเข้าสกัดบอลหรือเข้าแท็กเกิลเลยแม้แต่ครั้งเดียว นั่นทำให้เอียนดอยหัวหน้าทีมข่าวของลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของสโมสรได้ประเมินเรตติ้งหรือผลงานในภาพรวมของเขาสำหรับเกมนัดนี้เอาไว้เพียงแค่ 5 เต็ม 10 คะแนน อย่างไรก็ตามเยอร์เก้น คล็อปป์ก็ยังคงออกมาปกป้องลูกทีมของเขาว่าสาเหตุที่เทรนต์โชว์ฟอร์มไม่ออกส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะเพิ่งหายกลับมาจากการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 แบบสดๆร้อนๆมันแปลกนะแต่แม้ว่าจะไม่มีอาการลูกทีมที่กลับมาจากการติดเชื้อก็ดูไม่เหมือนเดิม คล็อปป์กล่าว ผมเองไม่มีคำอธิบายสำหรับเรื่องนั้นแต่ต้องไม่ลืมว่าโจเอลมาติฟก็เพิ่งกลับมาไม่นานส่วนเทรนต์เองเพิ่งจะกลับมาเมื่อ3วันที่แล้วมันชัดเจนในเรื่องนั้น ไปกันต่อเลยกับข่าวที่ 4 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องราวในตลาดซื้อขายนักเตะกับความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเรากันบ้างดีกว่า หนึ่งในคนที่ตกเป็นข่าวพัวพันกับทีมของเราในช่วงที่ผ่านมาก็คือออเรลียองชูอาเมนีมิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลของ RS โมนาโกแต่ล่าสุดทางนิวโจนส์นักข่าวสายลิเวอร์พูลของโกก็ได้ออกมาปฏิเสธว่านี่ไม่ใช่เป้าหมายของเรา ผมได้ยินข่าวของเขาพัวพันกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากกว่าลิเวอร์พูลอีกนะโจนส์กล่าว ผมคิดว่าทั้งสองสโมสรจะมีแนวทางการเสริมทัพที่มาทับเส้นกันผมมองว่ายูไนเต็ดจะหาซื้อนักเตะแบบสมเหตุสมผลมากขึ้นพวกเขาจะเลิกนิสัยการทุ่มเงินซื้อซูเปอร์สตาร์ดังแบบที่พวกเขาทำในอดีตที่ผ่านมาดังนั้นมันจะทำให้พวกเขามองหานักเตะที่คล้ายกับลิเวอร์พูลมากขึ้น สำหรับชูอาเมนี่นั้นคุณบอกได้เลยว่านี่คือนักเตะที่มีพรสวรรค์เป็นอย่างมากเขาเป็นคนที่จะได้ย้ายไปอยู่กับสโมสรระดับท็อปผมคิดว่านักเตะจากลีกเอิงหลายคนเมื่อพวกเขาอายุ 19 20 หรือ 21 ปีพวกเขาก็จะเริ่มมองหาทีมใหม่ไปอยู่ด้วยแต่เราก็ต้องระวังเอาไว้เหมือนกันมันมีตัวอย่างแบบเอดูอาโด คามาวินกาที่เป็นที่หมายปองไปทั่วยุโรปและสุดท้ายไปลงเอยกับเรอัลมาดริดแต่จนถึงตอนนี้เขาก็ยังไม่ปังเลย ดังนั้นผมหวังว่าชูอาเมนี่จะมีความรอบคอบมากขึ้นในการเลือกทีมแต่ผมมั่นใจว่าเขาจะมีตัวเลือกมากมายทว่าผมไม่ได้ยินว่าลิเวอร์พูลของเราให้ความสนใจอย่างจริงจังในตัวเขาเลยนะ เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ 5 ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ ขยับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของหนึ่งในนักเตะคนสำคัญที่สุดของทีมเราณเวลานี้อย่างทางโมฮัมเหม็ด ซาล่าห์กันบ้าง ในตอนนี้เจ้าตัวไปรับใช้ทีมชาติอียิปต์ทำศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นเช่นเดียวกันกับทางซาดิโอมาเน่และนาบีเกอิตาซึ่งเกมกับอาร์เซนอลเมื่อคืนนี้ก็ยิ่งตอกย้ำความสำคัญของดูโอแนวรุกที่มีต่อทีมของเราเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตามทางซาล่าก็เหลือสัญญากับทีมอีกแค่เพียง 18 เดือนเท่านั้น และการเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรตลอดช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ แม้ว่าเจ้าตัวจะยืนยันว่าอยากอยู่ในถิ่นแอนฟิลด์ต่อไป ล่าสุดเจมี่ คาร์ราเกอร์ อดีตปะการังชื่อดังของทีมเราก็ออกมาขู่ทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปเจ้าของสโมสรเลยว่าเตรียมเจอสายธารแห่งความโกรธของแฟนบอลได้เลย หากต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับซาร่าไม่สำเร็จ สำหรับผมแล้วผมต้องการให้เขาต่อสัญญาฉบับใหม่เสร็จสิ้นโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ คาราเกอร์กล่าว มันไม่ใช่แค่เรื่องว่าต้องให้ตามที่สิ่งที่นักเตะต้องการเท่านั้น แต่คุณต้องไม่ลืมว่าเราจ่ายค่าตัวซื้อเข้ามาเท่าไหร่ ลิเวอร์พูลคงไม่มีทางยอมทุ่มเงิน 100 ล้านปอนด์เพื่อเซ็นสัญญากับซาร่าพวกเขาได้ดีลที่สุดยอด และพวกเขาก็เก่งมากในเรื่องการเจรจาแบบนั้น ทว่าเงินที่พวกเขาลงทุนไปกับค่าตัวและค่าเหนื่อยของเขาณเวลานี้ มันได้รับผลตอบแทนกลับมาหมดแล้วนะ คุณต้องไม่ลืมที่จะเอาเรื่องเหล่านั้นมาเปรียบเทียบกับสิ่งที่สโมสรได้กลับมาจากตัวเขาด้วย ฉะนั้นแล้วมันไม่ใช่แค่ว่าเราควรจะให้ตามสิ่งที่เขาต้องการ แต่ผมคิดว่าแฟนบอลจะไม่มีวันให้อภัยเจ้าของสโมสร หากโมซาล่าอำลาทีมไปในช่วงซัมเมอร์หรือในอีก 18 เดือนข้างหน้า เขาคือตำนานของลิเวอร์พูล เขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่เก่งที่สุดเท่าที่สโมสรเคยมีมา และเราจะต้องจัดการเรื่องอนาคตของเขาโดยเร็ว แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ